ค่ะวันนี้เรามาทำยำมาม่ากินกันนะคะวันนี้เราใช้มาม่า4ห่อค่ะ เริ่มแรก ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บไป1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ น้ำตาลทราย ใส่สัก2ช้อนชา ก็ น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะเลยค่ะ น้ำปลานะคะ2 3น้ำปลาไปสัก4ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสไป1ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนน้ำตาลปี๊บให้ละลายเลยค่ะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ อันนี้คือหมูบดนะคะ ใส่หมูบดลงไปเลยค่ะ คลุกนะคะ ง่ายๆค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ หอมใหญ่ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอ้หอมมากๆ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานพอดีเลยค่ะ ใส่นั่น พริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นไป เยอะไปไหมเผ็ดไปไหม พริกป่น1ช้อนชาพูนพอเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป อันนี้คือผักชีใบยี่หร่านะคะ ใส่ลงไปค่ะ ยำใส่อะไรก็ได้ที่ใจอยากทำ เห็นไหมคะ เราก็ได้น้ำยำแล้วค่ะ น้ำยำแซ่บมาก น้ำยำแซ่บมากค่ะ ทำให้คนงานกิน แซ่บไหมคะ พอได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว เอาเส้นมาม่าของเราใส่ลงไปเลยค่ะ เส้นมาม่าใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอ้ย คลุกเบาๆนะคะ เส้นจะได้ไม่เละค่ะ เห็นไหมคะ รู้สึกว่าคนงานเขาจะกินเผ็ดนะ ว่าพี่พินกินไม่เผ็ดเดี๋ยวจะเพิ่มพริกป่นไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มพริกป่น เพิ่มพริกป่นไป1ช้อนชาเป็น2ช้อนชา คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันค่ะ ใครไม่กินไม่ว่าแซ่บมาก โอเคเรามา จัดเสิร์ฟ โอ้เส้นมาม่าเส้นมาม่า ว้าว เสร็จแล้วนะคะยำมาม่าแบบง่ายๆมาม่ายำมาม่าใส่หมูสับแบบง่ายๆค่ะบายวาริพินค่ะน่ากินมากเลยค่ะ